สวัสดีนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนลง mod ภาษาไทยนะครับ เกม INZOI นะครับ เพราะว่าตัวต้นฉบับของตัวเกมเนี่ยยังไม่มีภาษาไทยมาให้เราเล่นนะครับ แต่ตอนนี้มี mod นะครับที่ทำเป็นภาษาไทยให้เราได้เล่นกันนะครับ เป็น mod ของเพจชื่อว่าแปลเกมสู่ฝันนะครับ ก็คือ mod เนี่ยจะอัปเดตมาเรื่อยๆนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยคืบหน้าไปแล้ว 53.95% นะครับ วิธีลงง่ายๆนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เราต้องเข้าไปในลิงก์นะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ mod แปลภาษาไทยนะครับ วันที่ 2 เมษายนนะครับ อันนี้คือล่าสุดของตอนนี้นะครับ เรากดดาวน์โหลดไปได้เลยครับ พอเราดาวน์โหลดไปแล้วเนี่ย เราก็ไปหน้าไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมาเลยครับ ตัวนี้นะครับ เรากดติ๊กเข้าไปแล้วก็ extract ไฟล์เลยนะครับ กดโอเค โอเค กดเข้าไปครับ เราติ๊กตัวแรกนะครับ กดเข้าไปแล้วก็คลิกขวานะครับ แล้วก็ copy แล้วก็เข้า Steam ครับ ที่เกม ที่ตัวเกม กดฟันเฟืองครับ จัดการแล้วก็เปิดหาไฟล์ไปในเครื่อง หน้านี้นะครับ เรากดวางได้เลยครับ นี่ของใครถ้าของใครขึ้น replace นะครับ ก็กดเข้าไปเลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวจะไปเช็คในเกมนะครับ mod ติดหรือเปล่านะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ผมเข้ามาอยู่ในเกมละ จะเห็นว่าตัวเมนูเนี่ยเปลี่ยนเป็นภาษาไทยแล้วนะครับ โดยที่เราเนี่ยไม่ต้องไปกดตัวเลือกอะไรเลยนะครับ เพราะว่าลงหมดปุ๊บก็เปลี่ยนภาษาให้เลย กดค้างเดี๋ยวผมจะไปเช็คนะครับ นี่ เมนูส่วนใหญ่เป็นภาษาไทยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเข้าไปในตัวเกมนะครับ ว่าในเกมเป็นยังไงบ้าง เปลี่ยนภาษาไทยไปแค่ไหนแล้วนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมเข้ามาอยู่ในเกมแล้วนะครับ เมนูส่วนใหญ่เป็นภาษาไทยแล้วนะครับ โทรศัพท์อะไรก็เป็นภาษาไทยนะครับ เดี๋ยวจะลองเข้าไปกดคุยกับคนนี่เป็นภาษาไทยเกือบหมดเลยนะครับ หลังจากนี้เนี่ยทางเพจเขาก็จะอัปเดตมาเรื่อยๆนะครับ ใครที่อยากจะอัปเดตให้เป็นภาษาไทยตัวที่เขาทำล่าสุดไว้ก็เข้ามาในเพจแปลเกมสู่ฝันได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่าง ลองเข้ามาอ่านดูนะครับ ทางเพจเขาจะโพสต์อัปเดตอยู่เสมอนะครับ ว่าคืบหน้าไปถึงไหนกี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะวางลิงก์ไว้ให้เราได้โหลดได้ใช้นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน ถ้าติดปัญหาอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะครับ เดี๋ยวจะไปช่วยตอบให้นะครับ ช่วยแก้ปัญหา